มีเคสนะคะเป็น KOL เกาหลีนะคะฉีดสารเติมเต็มใต้ตาในเคสนี้ไม่ได้เป็นการฉีดฟิลเลอร์นะคะเป็นฉีด PDLLA นะคะบวก HA นะคะในเคสนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เกาหลีนะคะฉีด PDLLA คือ Biostimulator สารกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนยี่ห้อหนึ่งฉีดปุ๊บคนไข้บอกว่า รู้สึกไม่รู้สึกตามัวจังเลยคะคุณหมอฉีดปุ๊บไม่เกิน1นาที2นาทีมันจะมีความรู้สึกเลยนะคะเขาบอกว่าการมองเห็นมันเปลี่ยนแปลงไปคุณหมอก็ไม่ได้ตระหนักอีกนะคะบอกว่าน่าจะเป็นผลข้างเคียงของยาชาให้ลองดูก่อนนะคะก็ให้คนไข้กลับบ้านไปกว่าจะวินิจฉัยได้สูญเสียการมองเห็นไปแล้วนะคะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากๆนะคะ1อาการมักจะเกิดขึ้นทันทีทันใดต้องรีบวินิจฉัยนะคะอันที่2 golden period หรือว่าระยะเวลาในการที่เราจะรักษาอาการพวกนี้มันมีแค่ประมาณ90นาทีถ้ามันไปอุดเส้นเลือดแล้วทิ้งปล่อยนานกว่านั้นการมองเห็นอาจจะไม่กลับแต่ถ้าเกิดว่าอุดแล้วเราสามารถรักษาได้ในช่วงเวลาภายในชั่วโมงชั่วโมงครึ่งการมองเห็นของคนไข้อาจจะกลับมาได้ถ้ามีอาการต้องรีบซักคุณหมอให้ดีว่าเราฉีดอะไรไปเพราะแนวทางการรักษามันต่างกันนะคะถ้าเป็นการฉีดฟิลเลอร์แล้วเป็นฟิลเลอร์แท้มันจะมียาสลายฟิลเลอร์ที่สามารถฉีดเข้าไปในเคสเนี้ยมันไม่ใช่ฟิลเลอร์สิมันเป็น PDLLA นะคะเป็น Biostimulator ตัวหนึ่งฉีดเข้าไปแล้วเข้าไปในเส้นเลือดมันก็จะไปอุดตันซึ่งสารพวกนี้มันไม่ใช่ฟิลเลอร์มันไม่มียาสลายค่ะอันนี้เป็นข้อเสียของเขาเลย